สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้แบ่งปันบอนสีอีกแล้ว แบ่งทุกวัน <laughs> แบ่งถี่เหลือเกิน ก็พยายามที่จะ เคลียร์ออกนะครับเนาะพยายามจะแบ่งปันออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเก็บบอนตัวใหม่ ๆ เข้าตู้นะครับ ก็เป็นการแบบ ยังไงอะเคลียร์ตู้นะครับเนาะบอนก็โตขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ เดี๋ยวหน้าหนาวบอนสีก็จะไม่ค่อยสวยเหมือนหน้าฝนแบบนี้แล้วนะครับ ก็พวกเราก็พยายามที่จะเลี้ยงให้มันผ่านพ้นไปให้ผ่านหน้าหนาวไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยุบ <laughs> ต้นใหญ่ ๆ ก็จะยุบลงหัวนะครับ หาไม่เจอเหลือแต่กระถาง <laughs> ไม่อยากให้มีหน้าหนาวเลยนะครับ หน้าหนาวทางเชียงรายนี่หนาวมาก บอนสีต้นเล็ก ๆ นี่ไม่โตเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆเหมือนเดิมนะครับ ต้นบอนสีก็พอประมาณพอเหมาะพอดีนะครับ ต้นแบบนี้แหละส่งง่าย ราคาดีนะครับเนาะต้นโตเมื่อวานก็ขอบคุณมากที่ F บอนสีของเบิดชัยนะครับ ท่านไหนที่ไม่ทันก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็แบบโอนนะครับ เหมาเหมา50 บาท ส่งไปรษณีย์ไทย EMS แล้วก็ แบบเก็บเงินปลายทางนะครับ เหมาเหมา 80 บาท ส่งแฟลชเอ็กเพรสท่านไหนที่สะดวก Facebook นะครับทัก Facebook มาช่วงนี้เบิดชัยตอบไม่ได้นะครับ <laughs> อ่านได้แต่ตอบไม่ได้เพราะว่า Facebook ของเบิดชัยโดนบล็อกนะครับ โดนบล็อก 3 วันนะครับ ตอบแชทไม่ได้ กดไลค์ไม่ได้ คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ได้แต่ดูอย่างเดียว ทั้งเพจนะครับ ทั้งแฟนเพจเบิดชัยบอนสี แล้วก็ Facebook ส่วนตัวเบิดชัยบอนสีนะครับ โดนบล็อก เพราะว่าไปแชร์รูปเด็ก <laughs> ไปแชร์รูปเด็กตลกตลกเมื่อก่อน Facebook ก็หาว่าเราอ่ะหากินกับเด็กนะครับ จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องตลกที่แชร์เล่นๆนะครับ เอาไว้คอมเมนต์เล่นๆ เมื่อประมาณสักประมาณ 7-8 ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวนี้มัน Facebook เขาผิดกฎชุมชนนะครับ มีกฎชุมชนเยอะ เหมือน YouTube นี่แหละนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังระวังกันหน่อยนะครับ เวลาเพื่อนๆพี่ๆ จะแชร์อะไรบน Facebook นะครับ เดี๋ยวโดนปิดกั้นนะครับ เหมือนของผมอะ่ะ <laughs> โดนบล็อกเลยแหละ3 วันห้ามเล่นได้แต่ดูอย่างเดียว เอามาเรามาเริ่มกันเลยนะครับแพล่มมานานแล้ว <laughs> กว่าจะขายได้เนาะเบิดเนาะ เริ่มกันเลยนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ นี่ผมมีมหาชัยเหลืออยู่2กระถาง นี่ครับ มหาชัยสวยๆเลยทุกท่านดู นี่ครับ มหาชัย สวยมาก นี่ ป้ายสวยแล้วนะครับ กระถางที่หนึ่งครับ มหาชัย เอาไป 80 บาทนะครับ เอาไป 80 บาทครับสำหรับมหาชัยเนาะ อันนี้คือกระถางที่1นะครับ ดูความสวยงามของน้อง สวยงามแล้วนะครับ นี่ต้นก็ประมาณนี้แหละ ส่งสบายนะครับ เอาไปเลี้ยงแบบสบายๆราคาเบาๆนะครับเนาะ ต้นกำลังถูกๆนะครับ มหาชัยกระถางที่2ครับ อยู่นี่นี่ครับ ป้ายสวยแล้วมหาชัยเนาะ กระถางที่2บอนเขียวป้ายแดงนะครับ โอ้วันนี้ก็ มืดนะครับ อึมครึ้มมาอีกแล้ว ทุกท่านฝนจะตกอีกแล้วครับ เมื่อคืนก็ตกหนักมากนะครับ นี่มหาชัยสิ <laughs> แวะไปเรื่องอื่นอีกแล้วมหาชัยกระถางที่2ครับ80 บาทนะครับ มหาชัย โอ้ท่านไหนที่สนใจบอนสี30 บาทเดี๋ยวรอก่อนนะครับ <laughs> ต้องคัดหน้าไม้นะครับ อันนี้สวยๆก็ ราคาก็อาจจะสูงนิดนะครับเนาะ ราคาอาจจะสูงนิดแต่ได้ความสวยของเขาไปคุ้มนะครับเนาะจ่ายแพงได้ของดีนะคุ้มนี่80 บาทครับ มหาชัย ต่อไปครับผม ยอดมงกุฎ ผมมีอยู่3กระถางครับทุกท่านยอดมงกุฎ อ่ะ ดูครับสวยๆเลย ยอดมงกุฎ นี่ต้นนี้สวยมาก ด่างสวยด้วย <laughs> ใบนี้ก็เผือกแต่ใบนี้ก็ด่าง อันนี้ด่างฮาร์ปเลยนะครับ ยอดมงกุฎกระถางนี้ครับเอาไปที่60 บาทครับผม ยอดมงกุฎ60 บาทนะครับ วันนี้ขายยอดมงกุฎกระถางละ60 บาทไม่แพงนะครับทุกท่าน ผมว่าไม่แพงนะสำหรับบอนสีหน้าสวยๆแบบนี้ราคาแบบนี้นะครับ ไม่ถึงร้อย ยอดมงกุฎกระถางที่1ครับ นี่ครับสวยงาม60 บาทครับ ต่อไปยอดมงกุฎกระถางที่2ครับ อันนี้ด่างเหลืองนะครับเนาะ <laughs> ด่างเหลืองมาเลยดูสิทุกท่าน นี่ด่างเหลืองนะครับ ดู ใบนี้คือเขาเกิดมาแล้วเขาพิการนะครับเนี่ย พิการไปใบหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวใบอื่นก็ปกตินะครับ อันนี้น่าจะโดนอะไรไม่รู้ แอบมีแมงอะไรมากินหรือเปล่า <laughs> 60 บาทครับ ยอดมงกุฎกระถางที่2กระถางนี้ด่างเหลืองนะครับทุกท่าน นี่ ความสวยของเขา ต่อไปยอดมงกุฎครับ อีกกระถางหนึ่งครับ60 บาท อันนี้ก็สวย นี่ ด่างสวยเลยนะครับ นี่ครับผม กระถางที่2ครับกระถางที่3 4 2อะไรล่ะ <laughs> นี่ครับ60 บาทครับ ยอดมงกุฎ60 บาทนะครับ สวยงามครับผมยอดมงกุฎ ยังเป็นบอนที่สวยงามเหมือนเดิมนะครับ มีอยู่3กระถางนะครับสำหรับยอดมงกุฎวันนี้ เอ้าต่อไปครับ เยี่ยมตะวัน เยี่ยมตะวันมาแล้วนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่มีเยี่ยมตะวันเนาะ บอนเก่าป้ายแดงนะครับ เยี่ยมตะวันเอาไปกระถางละ60 บาทแล้วกันนะครับ พอดีเยี่ยมตะวันเขาป้ายน้อยนะครับเนาะมันก็ไม่ป้ายน้อยหรอกมันก็ประมาณนี้แหละ เยี่ยมตะวันโตมาจะกัดสีตรงใบนะครับ นี่ครับเริ่มกัดสีแล้วเห็นไหม เขาจะกัดสีตรงใบนี่แหละ แล้วก็ป้ายสีแดงนะครับ เยี่ยมตะวันมี2กระถางครับ กระถางที่1ครับ เอาไปกระถางละ60 บาทนะครับสำหรับเยี่ยมตะวัน บอนสีราคาดีนะครับ ราคาดีมาก ต่อไปครับเยี่ยมตะวันกระถางที่2ครับ เอาไปอีกครับ60 บาทนี่ป้ายแดงมาแล้วดูสิ ป้ายทุกใบนะครับ เยี่ยมตะวันป้ายทุกใบ นี่ครับ หลอดใหม่ก็แทงมาแล้ว ถนัดแทงซะด้วยเหมือนเจ้าของสวนเลย <laughs> ถนัดแทง ไม่ได้ใช้มีดแทงนะใช้อย่างอื่นแทง <laughs> ตลกสนุกสนุกกันไปนะครับเนาะไม่อยากให้ทุกท่านเครียดนะครับ แต่ผมเริ่มเครียดแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับเนาะไม่เครียดสนุกสนุกครับนี่เยี่ยมตะวัน60 บาทกระถางที่2ครับ ต่อไปครับผม อ้าวนี่ครับ อันนี้เป็น ปราสาททองด่างนะครับ ด่างมานิดนึงนะครับนี่ เขายังขายกันแพงอยู่นะ กระถางนี้ด่างเยอะครับปราสาททองกระถางนี้ด่างเยอะนะครับขอที่100 บาทนะครับ ปราสาททองกระถางนี้ด่างเยอะต้นโตนะครับเนาะกัดสีมาแล้วนะครับด่างเยอะขอ100 บาทนะครับ ขอ100 บาท นี่ครับปราสาททองด่างหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเศรษฐีเงินล้านนะครับเศรษฐีเงินล้านปราสาททองด่างนะครับด่างสวยใบนี้ก็ด่างนะครับเห็นไหม เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับสีแดงสดโดนแดดนี่สีแดงสดสวยมากแล้วก็ด่างนะครับ นี่ครับ100 บาทครับ ต่อไปปราสาททองต้นนี้ด่างน้อยนะครับต้นนี้ด่างน้อยเอาไปเอาไป70 บาทนะครับ70 บาทด่างน้อย70 บาทนะครับแต่ต้องไปเอาไปลุ้นใบใหม่นะว่าจะด่างหรือเปล่าแต่อันนี้ด่างมาละ70 บาท60คงไม่ไหวอ่ะ <laughs> ไม้แรนะครับเนาะ อันนี้ครับเริ่มกัดสีแล้วเอาไป70 บาทครับ นี่ครับ ขายความสวยตามหน้าไม้นะครับปราสาททองนะครับปราสาททอง ด่างนะครับนี่ด่างมาแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นใบใหม่นะครับว่าจะด่างหรือเปล่านะครับแทงหลอดมาแล้ว นี่ครับปราสาททองมี2กระถางนะครับกระถางหนึ่ง100กระถางหนึ่ง70 บาทนะครับโอ้โหชอบลืม <laughs> ชอบลืมพูดแล้วลืม ต่อไปครับผม มณีจันทร์ครับกระถางนี้ด่างสวยเหมาะแก่การตั้งแม่มากนะครับ มณีจันทร์ราคาในกลุ่มก็ยังแพงอยู่นะครับ เบิดชัยปล่อยให้ครับด่างสวยขนาดนี้นะครับเอาไปที่100 บาทนะครับมณีจันทร์ด่างสวยขนาดนี้100 บาทครับผม ดูใบครับผมด่างทุกใบไม่มีหลุดด่างอันนี้แหละนะครับเหมาะแก่การทำแม่พันธุ์มาก จ่ายลูกมาสวยนะครับนี่ ไม่มีหลุดด่างเลยสักใบนะครับ ด่างทุกใบ ขอที่100 บาทแล้วกันนะครับ100 บาทเนาะมณีจันทร์นะครับ บอนราคาดีอยู่นะครับมณีจันทร์โตมาสวยนะครับใบอ้วนๆนะครับตุ๊ดปุ๊ดตุ๊ดปุ๊ดนะครับเนาะ <laughs> มีสีชมพูเข้านะครับ มณีจันทร์นะครับ100 บาทครับ ต่อไปเป็นบอนสีเมืองเกาะเกร็ดครับผมนี่ด่างสวยนะครับมี2ต้นนะครับในนี้นะครับนี่มี2ต้นใน1กระถาง บอนสีเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับด่างสวยครับผม ขอที่100 บาทนะครับสำหรับบอนสีเมืองเกาะเกร็ดครับเม็ดสีมาแล้วด่างฮาร์ปมาด้วย อันนี้ก็ด่างสวยนะครับด่างนะครับ มี2ต้นใน1กระถางนะครับดูครับชัดเจน2ต้นเนาะ นี่ครับ100 บาทครับกระถางนี้ขอ100 บาทนะครับสำหรับบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะครับใครที่ยังไม่มีเมืองเกาะเกร็ดทักมาหาเบิดชัยได้นะครับ100 บาทเอาไปเลี้ยงกันสวยๆเลยครับผม ต่อไปครับกระถางสุดท้ายของวันนี้นะครับขายน้อยอีกแล้ว <laughs> นี่ครับมณีมรกตนะครับด่างสวยครับกระถางนี้มณีมรกตกระถางนี้ด่างสวยครับผม เอาไปครับกระถางนี้ครับมณีมรกตเอาไปที่80 บาทครับ80 บาทสำหรับมณีมรกตเนาะ สวยมาก โตมาสวยนะครับกระดูกสีชมพูนะครับด่างมีสีเหลืองเข้านะครับบางใบด่างเหลืองเข้าแล้วก็ชมพูขาวนะครับดูครับความด่างของน้อง สวยครับมณีมรกต ผมยังชอบเลยผมก็ยังมีอยู่นะครับมณีมรกตเก็บไว้นะครับตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ นี่แหละครับบอนสีของเบิดชัยวันนี้นะครับ ขายกันเบาๆนะครับขายกันเบาๆแล้วก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนเดิม <laughs> ตามสเต็ปของเบิดชัยนะครับเนาะ ค่อยๆขายแบบนี้แหละแต่ก็ขายกันทุกวันแบ่งปันกันทุกวันนะครับสวยๆเอาไปเลี้ยงกันได้ เอาละครับสนใจบอนสีก็ทักมาตรงนี้นะครับทักไลน์อย่างเดียวนะครับ Facebook ทักไม่ได้ <laughs> ไม่งั้นก็โทรเอานะครับ Facebook ทักไม่ได้เพราะว่าโดนบล็อกนะครับไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่วันนี้ดูแล้วยังใช้ไม่ได้วันนี้ยังใช้ไม่ได้ สนใจบอนสีก็ทักมาโทรมาได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ